หัวหน้าคะ เอกสารค่ะ
มีแค่นี้เหรอ
ก็หัวหน้าสั่งให้ฉันปริ้นแค่เอกสารใช่เหรอคะ
เนี่ย เธอมีหน้าที่รวบรวมข้อมูล และการประชุมเนี่ยต้องมี presentation เรื่องแค่เนี้ยที่ยังไม่รู้เลยเหรอ หรือว่าจะต้องให้ฉันสอน
ไม่ใช่นะคะ แต่เดี๋ยวอีกครึ่งชั่วโมงก็จะเริ่มการประชุมแล้ว ถ้าเกิดว่าให้ฉันทำตอนนี้ก็คงไม่ทัน
ถ้าเธอทำได้ เธอก็ทำ แต่ถ้าเธอทำไม่ได้ ใส่หัวออกไปซะ นี่ก็ถึงเวลาการประชุมละ แต่เยซีอ่ะยังไม่มา งานก็ยังไม่เสร็จ ดังนั้นฉันขอประกาศว่า
พอดีเลยค่ะ กำลังเริ่มประชุมกันใช่ไหมคะ ทุกคนคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ฉันจะเป็นคน present งานเองค่ะ ขอให้ทุกคนนะคะ เปิดหน้าแรก แล้วก็ดูตามสไลด์ด้านบนนี้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็นำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
มันทำทันได้ยังไงเนี่ย ประชุมอยู่แท้ๆ ยังจะมีหน้ามาอ่อยแฟนฉันอีก ยีสีฉันฝากไว้ก่อนเถอะ
เน็ก ดูนั่นดิ
เออ ว่า เห็นใสๆซื่อๆแบบนี้ ไม่น่าเป็นเด็กเสี่ยเลยเนาะ น่าเสียดายว่ะ
นั่นดิ
พวกเธอ ฉันมีอะไรจะเมา ยีซีอ่ะ ดูเป็นเด็กใสซื่อ พวกเธอรู้อะไรไหม ชีมีเสี่ยเลี้ยงจ้า พวกเธอดูนี่ มีรถหรูอ่ะ ขับมารับมาส่งชีหน้าออฟฟิศทุกวันเลยนะ แต่งตัวก็มีแต่ของแบรนด์เนม ไม่น่าเชื่อเลยเนาะว่าเด็กสมัยเนี้ยยอมแลกทุกอย่างได้เพื่อเงิน
หัวหน้าคะ คุณดูถูกฉันอยู่นะคะ